สวัสดีครับ คลิปนี้เอาไอเดียประหยัดมารีวิวแล้วก็แนะนำไว้ให้นะครับ หลายๆท่านที่ซื้อ Microsoft 365 Family มาใช้ก็ใช้งานร่วมกันในครอบครัวได้ทั้งหมด 6 อีเมลนะครับ สามารถที่จะ add Microsoft Account ของแต่ละคนที่เป็นอีเมลนะครับ มาใช้งานร่วมกันได้แล้วแชร์กันสำหรับผมก่อนหน้านี้ผมใช้เวอร์ชัน Family ที่เป็นการสมัครออนไลน์ แล้วก็จ่ายตัดบัตรเครดิตนะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆ ถึงจุดจุดหนึ่งก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันราคามันค่อนข้างแพง แล้วมันมีโปรโมชั่นที่เป็นกล่องแบบนี้ด้วย การซื้อเป็นกล่องแบบนี้ถูกกว่านะครับ ท่านใดที่ใช้บัตรเครดิต ให้ตัดบัตรเครดิตอัตโนมัติอยู่ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนวิธีมาเป็นการซื้อแบบกล่องแบบนี้ แล้วเอาโค้ดมา redeem เอานะครับ คุณไม่จำเป็นต้องยกเลิกการ add บัตรเครดิตเอาไว้นะครับ คุณคงไว้แบบนั้นก็ได้ เขาจะไม่ตัดบัตรถ้าเกิดว่ายังไม่หมดอายุนะ คุณก็สามารถที่จะซื้อแบบกล่องแบบเนี้ยเขาขายราคาโปรโมชั่น ตอนนี้ราคาปกติที่แบบกล่องขายอยู่ 2,200 นะครับ โดยประมาณนะ แล้วถ้าเป็นโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดอีก ผมซื้อมาในราคา 1,550 นะครับ กล่องใหม่ที่ผมซื้อมาตัวเนี้ยยังไม่ได้แกะนะครับ ก็คิดว่าจะแกะเอาโค้ดมา redeem ตอนนี้ของผม 2 กล่องนี้อยู่ที่หมดอายุสิ้นปี 2026 นะครับ ผมจะเพิ่มอีกกล่องหนึ่งตัวนี้เป็นหมดอายุสิ้นปี 2027 นะ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันประหยัดมากๆ สามารถที่จะลดราคาจากปัจจุบันเนี่ย ถ้าตัดบัตรเครดิตนะครับ อยู่ที่ 3,699 นะ โดยประมาณเท่าที่ผมสังเกตได้นะครับ ตอนนี้ผมซื้อตัวนี้มาในราคา 1,550 รู้สึกว่าส่วนลดมันเกินครึ่ง ถ้าเกิดผมซื้อแบบกล่องเนี่ย ผมสามารถเอาแบบกล่องมา redeem ได้ 2 ปีในราคาที่ถูกกว่าการให้ตัดบัตรเครดิตออนไลน์อีกนะครับ ก็เอามาแชร์ไว้ให้ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแบบนี้ คุณสามารถที่จะเอาโค้ดอย่างตัวอย่างเนี่ยผม add ไปแล้ว ผมก็แกะแล้วเอาการ์ดที่มาในกล่องนะครับ ตัวนี้คือการ์ดที่ผมได้มาแล้วผม add ไปแล้วนะ ตัวนี้ก็จะได้การ์ดแบบนี้มานะครับ คุณก็เอาโค้ดเนี่ยมา add เขาเรียกว่า redeem นะครับ ผ่านออนไลน์ ดูตัวอย่างจาก Microsoft Account ของผมนะครับ เป็น 365 Family นะ ของผมเนี่ยจะหมดอายุสิ้นปี December 2026 นะครับ อย่างที่เห็นราคาของเขาจะต้องจ่ายปีถัดไปอยู่ที่ 3,699 บาทนะครับ ตามที่ผมวงรีเอาไว้นะ แล้วก็จะมี Account ที่ผมแชร์กันอยู่ก็คือตามกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ก็ใช้งานมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ราคาตัดบัตรเครดิตอยู่ที่ 2,899 นะครับ ตอนนี้แชร์กับอีก 5 อีเมลก็เต็มพอดี หลังจากได้รับกล่องก็แกะกล่องครับ จากนั้นกด Redeem ตามลูกศรครับ เข้ามาก็จะบอกว่าเป็นการกด Get Start ก็เริ่มได้เลยครับ กดตามลูกศรเช่นเดิม แล้วให้เอา key ที่มาพร้อมการ์ดนะครับ ใส่เข้าไปกด next ครับ พอคุณกด next ก็จะเป็น step ถัดไปในการเข้า Verify นะครับ เขาจะถามว่าคุณต้องการที่จะ redeem โค้ดตามนี้ใช่ไหม เช็คโค้ดอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ แล้วก็กดต่อไปครับ เขาก็จะเริ่ม getting start เพื่อที่จะ verify นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ จากเดิมที่ของผมเนี่ยจะหมดอายุที่ปี 2026 นะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือน 12 ปี 2027 แล้วนะครับ โดยที่ราคาตัดบัตรเครดิตยังอยู่เท่าเดิม เขาจะไม่ตัดบัตรเครดิตนะครับ จะตัดบัตรเครดิตอีกทีก็ต่อเมื่อใกล้จะหมดอายุ ซึ่งผมมองว่าวิธีนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ สามารถที่จะลดราคาได้เกินครึ่งเลยนะ เป็นวิธีที่หลายๆคนเขาก็ทำกันนะครับ สามารถสั่งซื้อกล่องจากร้านค้าออนไลน์ใต้คลิปได้เลย เป็นร้านโปรโมชั่นที่ผมซื้อบ่อยๆนะครับ ผมก็ซื้อมา 3 กล่องแล้วครับ